สวัสดีค่ะ พบกับช่องอาจารย์ภัคไลฟ์สไตล์ วันนี้ค่ะจะมาทำเมนูน้ำพริกตะไคร้อกไก่สับแบบเครื่องสดนะคะ ก็ช่วงนี้เนาะ work from home ถ้าเรามีน้ำพริกติดบ้านเอาไว้นะคะ เวลาอยากทานอะไรก็ สามารถที่จะมาทานได้เลยนะคะ วันนี้ก็เลยทำไว้เยอะนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะได้เก็บไว้ทานในวันอื่นได้ด้วย มาดูค่ะว่าเครื่องปรุงมีอะไรบ้างนะคะ อันแรกก็จะเป็นตะไคร้แน่นอนนะคะ ก็ซอยตะไคร้เอาไว้นะคะ ก็มีพริกนะคะ เราใช้พริกจินดาผสมได้เลยค่ะ ช่วงนี้เรามีอะไรอยู่ในตู้เย็นเนาะ ก็งดการออกไปซื้อของนอกบ้านก็ใส่เข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็มีกระเทียมนะคะ มีหอมแดง แล้วก็มีกะปิ นะคะ ทีนี้ส่วนเนื้อไก่เราใช้อกไก่นะคะ อกไก่สับเหมือนจะดูคลีนเนาะ ช่วงนี้ก็พยายามลดน้ำหนักพอสมควรก็จะเป็นอกไก่สับนะคะ บางท่านอาจจะใช้หมูสับหรือที่เราชอบได้เลยนะคะ ทีนี้ของเราเนี่ยเป็นเครื่องสด เดี๋ยวเราจะเอาเนี่ยค่ะ พวกส่วนผสมพวกนี้ทั้งหมดไปตำด้วยกันนะคะ ไปตำให้แหลกด้วยครกค่ะ ไปดูวิธีการตำกันเลยค่ะ วิธีการตำนะคะ ถ้าเราทำไม่เยอะมากเนี่ย เราก็เอาทุกอย่างตำรวมกันได้นะคะ แต่ทีนี้วันนี้ของเราเยอะแล้วก็ครกเล็กด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะตำตะไคร้ก่อนนะคะ แบ่งตะไคร้มาตำก่อน บางส่วนเนาะ แล้วเราก็ ค่อยตำอย่างอื่นผสมไป ตำพอแหลกนะคะ แต่เราไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็ตักใส่ถ้วยไว้ก่อนนะคะ ตำทีละอย่างแล้วเดี๋ยวค่อยมาผสมกันค่ะ เนื่องจากครกนะคะ มันเล็กนิดนึงนะคะ ก็เลยต้องทยอยตำแบ่งกันตำนะคะ ถ้าเกิดใครครกใหญ่กว่านี้นะคะ แล้วก็ทำน้อยกว่านี้ก็ตำปนไปได้เลยนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวตำทุกอย่างเอามารวมกันนะคะ พอเราตำทุกอย่างละเอียดด้วยกันนะคะ แม่ครัวต้องเปลี่ยนครกค่ะ เพราะว่าครกนั้นไม่สามารถที่จะเอาเครื่องปรุงทั้งหมดมาผสมกันได้ เราก็เอามาผสมกันหมดแบบนี้นะคะ อยากประมาณนี้นะคะ คือตำกว่านี้ไม่ไหวแล้วกระเด็นเริ่มแสบหน้า <laughs> จากนั้นค่ะเรามาใส่กะปิแกงลงไป โอเค แล้วก็ ตำกะปิให้เข้ากัน เราเอาส่วนผสมทั้งหมดมาคลุกรวมกันนะคะ แล้วค่อยไปผัด พอตำกะปิเข้ากับส่วนผสมนะคะ คราวนี้เราก็จะใช้เนื้อไก่สับ ทั้งหมดเลย ตำให้มันเข้ากันนะคะ ให้เนื้อไก่กับพริกแกงเข้ากัน กระทะตั้งไฟให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไป เราจะไม่ใช้น้ำมันมากนะคะ ผัดกับน้ำมันให้แห้งๆ นำส่วนผสมทั้งหมดอะค่ะ เดี๋ยวมาผัดในน้ำมันพอกระทะร้อน นำส่วนผสมทั้งหมดลงไปผัดนะคะ ระวังความร้อนระวังกระเด็นนิดนึงไฟปานกลางนะคะ ไฟอ่อน พอไก่เริ่มสุกนะคะ เราจะปรุงรสด้วยขอใช้น้ำตาลนะ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็น้ำปลาค่ะ ค่อยๆทยอยใส่เนาะ แล้วก็ลองชิมรสดูก่อน ผัดไม่ต้องไฟแรงนะคะ ค่อยๆผัดจนแห้ง จนสุกทุกอย่างเข้าด้วยกัน แล้วก็ปรุงรสชิมรสได้เลย ปรุงรสจนเสร็จแล้วนะคะ ชิมให้รสที่เราพอใจ ใครจะใส่ผงปรุงรสหรือใส่ชูรสไปก็ได้นะคะ จนสุกแห้งแบบนี้ค่ะ ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จนไก่สุกเรียบร้อย ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ปิดแก๊สได้เลย เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ น้ำพริกตะไคร้อกไก่ แบบเครื่องสดนะคะ ทานกับผักสดผักต้มได้เลยนะคะ วันนี้ทำเยอะค่ะ เราจะเก็บไว้ทานได้นะคะ ใส่ขวดโหล ใส่ตู้เย็นไว้ได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ